เตรียมระเบิดความมันกับสุดยอด สิบหก นักสอยคิวดาวรุ่งรุ่นฟันน้ำนม ในรายการ Snooker ร้อยแปด Invitation สองพันยี่สิบสาม by Tai Pijit สาย C ไอ้หนูหน้านิ่ง ลมหนาว ร้อยแปด ลมหนาวอิสรางกูล ณ อยุธยา เทพบุตรเมืองกาญจน์ อูกิจเจริญ ธรรมดาพุกเปลี่ยน ฉลามจอมโหด ไอซ์เขาเขียว จิรพงศ์สุดเจริญ จิ๋วแต่แจ๋ว ทัมโม พี ที เอส พีรพัฒน์จิรพัฒน์ภัทรกุล ดวลความแม่นชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษ การชิงชัยยอดฝีมือทักษะสนุกเกอร์ครั้งแรกของเมืองไทย สนุกเกอร์ ร้อยแปด Skill Test แข่งขันแข่งตามแบบฝึก สี่ รูปแบบ เหลืองถึงดำ ต้นคริสต์มาส ไม้กางเขน และตัวที ใครจะเป็น The Best Skill ครั้งแรกในเมืองไทย ระเบิดความท้าทายระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ ณ หนึ่งหกแปด Snooker Academy Rangsit ติดตามชมถ่ายทอดสดทาง Facebook ฟุตบอล ร้อยแปด and Sport